วันนี้มีฝนตกในกรุงเทพและปริมณฑลเช่นเคย
ครับ
ในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนภาคเย็นนะฮะตอนบ่ายแก่ๆถึงตอนเย็นนะครับแต่ว่าที่จังหวัดอื่นโดยเฉพาะทางภาคอีสานนั้นหลายจังหวัดก็เจอภาวะฝนแล้ง
อืม
ฝนทิ้งช่วงนะครับบางที่เนี่ยทิ้งไปนานเลยนะครับก็มีทั้งที่ขอนแก่นทั้งที่บุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์นั้นฝนทิ้งช่วงนานสามเดือนแล้วนะครับก็ทำให้ยี่สิบสองน้ำในยี่สิบสองอ่างเนี่ยมีปริมาณกักเก็บน้อยในรอบหลายปีเลยนะครับนี่เจอปัญหาฝนทิ้งช่วงนะครับแล้วก็เป็นน้ำยี่สิบสองอ่างนี้เป็นน้ำขนาดเป็นอ่างน้ำขนาดกลางขนาดใหญ่
อืม
มีระดับน้ำกักเก็บน้อยมากนะฮะในรอบหลายปีไม่เคยน้อยแบบนี้มาก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยฮะมีอยู่ประมาณไม่ถึงครึ่งหรือว่าครึ่งหนึ่ง ของความจุอ่างทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบแปดล้านลูกบาศก์เมตรนะครับนี่ฮะ
อืม
ในขณะเดียวกันที่ขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นที่เขื่อนอุบลรัตน์นะฮะน้ำไหลเข้าเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยตอนนี้แค่วันละหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตร
ครับ
ขณะที่ความต้องการการใช้น้ำของชลประทานเพื่อภาคเกษตรนะครับจากเขื่อนนี้ต้องการถึงวันละหกล้านลูกบาศก์เมตรก็หายไปเยอะเลยนะครับ
อืม
นี่ฮะคุณทรงยศเจิดนภาพันธ์ผอ.โรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคอีสานก็บอกว่าภาพรวมของสถานการณ์น้ำในเขื่อนภาคอีสานตอนนี้ค่อนข้างแล้งครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา
ครับ
ระดับน้ำในเขื่อนส่วนใหญ่เหลือเฉลี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำกักเก็บทั้งหมด นี่ก็ที่ที่ขอนแก่น
อืม
อ่า
นี่ฮะ
อืม
ส่วนที่โคราชเนี่ยนะครับนครราชสีมาเนี่ยปรากฏว่าน้ำในอ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงที่อำเภอปักธงชัย ระดับน้ำลดลงต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาพยายามที่จะพร่องน้ำออกจากเขื่อนคือทีแรกเนี่ยพร่องน้ำเพื่อที่จะรอรับน้ำช่วงฤดูน้ำหลากแต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยปริมาณน้ำลดต่ำเหลือเพียงแค่ประมาณยี่สิบล้านลูกบาศก์เมตรจากความจุทั้งหมดอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบล้านลูกบาศก์เมตร มีน้ำอยู่ในอ่างแค่สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะฮะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ฝนทิ้งช่วงมานานสองสัปดาห์นะครับ ชาวบ้านที่เป็นเกษตรกรเนี่ยเริ่มที่จะไม่มีน้ำใช้แล้วนะครับล่าสุด เขาก็จะมีคำสั่ง หยุด พร่องน้ำเป็นการชั่วคราวก่อนช่วงนี้นะฮะเพื่อที่จะให้เกษตรกรเนี่ยได้ใช้น้ำเนื่องจากตอนนี้ต้นกล้าของเกษตรกรเนี่ยเริ่มแข็งแรงสมบูรณ์นะฮะ ก็ เกิดผลกระทบเพราะว่าไม่มีน้ำใช้
อืมอืม
อืม
นี่นะคือที่นั่นใช้น้ำประมาณห้าล้านลิตรต่อวัน
ครับ
แต่ตอนนี้ที่ผลิตได้เนี่ยนะฮะแค่ สามแสนหกหมื่น ลิตร ต่อวันเท่านั้นเอง นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับอีกด้านหนึ่งนะฮะเรื่องของไฟป่าพุควนเคร่งนะครับ
ครับ
ที่นครศรีธรรมราชฮะตอนนี้ก็ยังคงลุกลามอยู่นะครับคาดว่าพื้นที่เสียหายไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ไร่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้สอบถามจากเจ้าหน้าที่เขาบอกน่าจะใช้เวลาประมาณสักสามวัน
อืม
สามวันกว่าที่จะดับเสร็จนะครับคำถามก็คือว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรเกิดขึ้นก็เพราะว่ามีชาวบ้านเนี่ยเข้าไปเผาป่านะครับ ถางต้นไม้แล้วก็เผาป่าแล้วบางส่วนก็อาจจะเข้าไปทำมาหากินแล้วก็ทิ้งพวกเศษก้นบุหรี่อะไรทำนองนี้นะฮะจนกระทั่งเกิดไฟป่าขึ้นมานี่นะฮะก็ ตอนนี้นะครับนอกจากไฟป่าที่มันโหมกินพื้นที่ไม่น้อยกว่าหมื่นไร่แล้วเนี่ยนะครับชาวบ้านที่ต้องอาศัยพื้นที่ของ ป่าพรุแห่งนี้เนี่ยทำมาหากินก็ได้รับผลกระทบนะครับอย่างเช่น คุณสำเริงรินมีนะครับเป็นชาวบ้านกุมแปบ้านตำบลบ้านตูนอำเภอชะอวดนะฮะเขามีอาชีพถอนกระจูด เอากระจูดมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จักสานนะครับก็บอกว่าแหล่งเก็บกระจูดเนี่ยถูกไฟไหม้เสียหายหมดหลายร้อยไร่นะครับทำให้หากระจูดยากขึ้นทุกทีนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็เวลาเข้าไปถอนกระจูดนะฮะก็ต้องพยายามหนีออกมาจากแนวไฟแล้วก็ต้องถอนให้เร็วถอนให้ได้มากที่สุดด้วยเพราะว่าพอหนีออกมาแล้วถ้าถอนได้น้อยถอนไม่ได้มากเดี๋ยวปรากฏว่าเดี๋ยวไฟมันมาลามมันก็ไหม้กระจูดทั้งหมด
อืม
อืม
นะฮะ
ครับ
หรือแม้กระทั่งชาวบ้านที่เขาเข้าไปจับปลานะครับก็บอกว่าทุกทีเนี่ยนะเข้ามาหาปลาในป่าพรุแห่งนี้สี่วันต่อสัปดาห์แต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะจะเข้าไปก็ยากนะฮะจะหาปลาก็ได้ปลามาก็น้อยลงนะครับได้วันหนึ่งไม่ถึงสองกิโล ซ้ำร้ายยังต้องดูทิศทางลมด้วยเพราะว่าถ้าหากว่าไปอยู่ใต้ลมเดี๋ยวมันก็พัดเอาควันเข้ามานะทำมาหากินลำบากอีกนะฮะ
อืม อืม
ที่นครศรีธรรมราชนี่นอกจากปัญหาไฟป่าแล้วก็มีปัญหาเรื่องของภัยแล้งด้วยนะฮะ
ครับ
ภัยแล้งนี่ตอนนี้ทางจังหวัดได้มีการประกาศให้แปดอำเภอของนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นพื้นที่ประสบภัยแล้งแล้ว
อืม
แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นกับประชาชนในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราชก็คือว่าไม่มีน้ำประปาใช้ ตอนนี้ขาดแคลนน้ำประปานะฮะ ซึ่งการแก้ปัญหาเบื้องต้นเนี่ยเขาได้นำรถบรรทุกน้ำบรรทุกน้ำดิบวันละ สองแสน ลิตรไปผลิตน้ำประปา เพื่อแก้ปัญหาประชาชนก่อนนะฮะ ตอนนี้จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ โรงผลิตน้ำดิบ ที่ส่งน้ำประปาใช้ในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราชนะฮะ สามารถที่จะ ผลิตน้ำได้เพียงวันละประมาณ สามแสนหกหมื่น ลิตรต่อวัน การขนส่งจากรถบรรทุกน้ำนะฮะต่อต่อวันเนี่ย สามารถผลิตน้ำได้ สามแสนหกหมื่น แต่ว่าความต้องการของน้ำที่ประชาชนต้องการใช้เนี่ยอยู่ที่ประมาณวันละ ห้า ล้านลิตรต่อวัน ดังนั้นมันก็ขาดหายไปเยอะนะครับ ขาดหายไปเยอะแต่ว่ามีข้อมูลจากทางคุณสุรโรจน์นวลมังสอนะครับอดีตรองนายกเทศมนตรีนครศรีธรรมราชนะครับ บอกว่าความจริงแล้วเนี่ย น้ำดิบที่โรงกรองท่าใหญ่ ไม่ได้ขาดน้ำ น้ำที่มาจากเขาหลวงเนี่ยยังไหลอยู่ยังพอมีดูดขึ้นมาใช้ผลิตน้ำตามกระบวนการได้ แต่ปัญหาแท้จริงอยู่ที่ปั๊มดูดน้ำดิบเสีย มีอยู่สองตัวเนี่ยเสียไปตัวหนึ่งยังไม่ได้ซ่อมนะฮะ
อืม
ไม่รู้ยังไม่ได้ซ่อมหรือว่ายังไม่ได้ซื้อใหม่ก็ไม่รู้เหลือปั๊มน้ำอยู่ตัวเดียวก็เลยทำให้ไม่สามารถจะดูดน้ำดิบมาผลิตน้ำประปาได้เพียงพอซึ่งประเด็นนี้ทางผู้บริหารเทศบาลเนี่ยไม่เคยชี้แจงข้อเท็จจริงกับประชาชน ก็ นี่เป็นปัญหาอีกหนึ่งปัญหาที่เชื่อว่าน่าจะทำให้ ปัญหาน้ำประปาในเขตนครศรีธรรมราชเนี่ยขาดแคลนด้วยนะฮะ
นี่มีคุณหวานจากพัทยาส่งข้อความมาว่าพัทยาก็ฝนตกทุกวันเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ตอนเย็นนะครับแต่ก็ตกไม่ไม่หนักมาก
อืม
นะฮะแต่ที่อื่นก็เจอปัญหาฝนแล้ง
อืม
นะฮะ นี่ก็เป็นสภาพธรรมชาติในบ้านเรานะฮะ พูดถึงเรื่องน้ำน้ำฝนฝนแล้วนะครับวันนี้พระครูอรุณธรรมานุวัฒน์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามวัดอรุณนะฮะ
ครับ
หรือว่าวัดแจ้ง
ครับ
นะครับบอกว่าจากการที่กรมศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมได้เข้ามาตรวจสอบพระปรางวัดอรุณเมื่อครั้งประสบปัญหาน้ำท่วมกัดเซาะพื้นผิวหน้าวัดจนทรุดตัวลงและมีแนวทางที่จะบูรณะองค์พระปรางเนื่องจากถูกเชื้อรากินองค์พระปรางนะฮะปรากฏว่าจนถึงตอนนี้หน่วยงานที่เคยเข้ามาดูเนี่ยเงียบหายไปแล้วนะฮะ
อืม อ้าว
มีเพียงงบประมาณห้าล้านบาทมาบูรณะดินทรุดหน้าวัดเท่านั้น ทางวัดเข้าใจว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมมีงบประมาณจำกัดแต่ก็อยากฝากถึงรัฐบาลให้ใส่ใจสัญลักษณ์ของประเทศที่มีนักท่องเที่ยวมาเข้าชมเป็นจำนวนมากที่กำลังทรุดโทรมนะครับจนข้างบนเนี่ยนะครับบางทีมีเศษอิฐเศษอะไรได้ตกหล่นลงมาด้วยนะครับ มีเศษถ้วยกระเบื้องเริ่มหลุดล่อนมากขึ้นเวลาที่มีฝนตกอย่างช่วงนี้แรงลมแรงเนี่ยนะครับ ก็ ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสบอกไม่อยากให้พระปรางวัดอรุณเหมือนกับพระธาตุพนมที่ถล่มลงมาเพราะแค่รอยน้ำซึมเล็กๆเท่านั้น
อืม
ส่วนเงินเก็บค่าเข้าชมจากนักท่องเที่ยวนั้นก็ไม่พอหรอก
ครับ
อืม
นะฮะก็ไม่พอเลยนะครับและที่สำคัญก็คือว่า พระประธานในพระอุโบสถนั้นไม่เคยได้รับการบูรณะเลยนะครับก็อยากให้รัฐบาลหันมาสนใจวัดนี้บ้างเพราะนี่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศจริงๆทางสำนักโบราณคดีได้เข้ามาดูแลตลอดแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะรัฐบาลไม่ให้งบประมาณคือเข้ามาดูเข้ามาดูเข้ามาดูนะครับวัดอรุณนั้นท่านผู้ชมครับน่าตกใจนะครับเคยบูรณะครั้งใหญ่จริงๆเนี่ยห้าสิบปีผ่านมาแล้ว
โอ้โห
อืม
ในรอบห้าสิบปีนี้ก็ไม่เคยบูรณะครั้งใหญ่อีกเลยนะครับแม้ว่าเมื่อปลายปีที่แล้วจะโดนน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาท่วมเข้าไปในวัด
ครับ
อืมอืม
นะฮะก็ยังไม่ได้บูรณะกันอย่างจริงจัง นี่ฮะและที่น่าตกใจกว่านั้นท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสบอกว่าล่าสุดมีตระกูลโตกุงาวะซึ่งเป็นตระกูลโชกุนที่ปกครองญี่ปุ่นมาเก่าแก่เลยนะฮะ
ครับ
อืม
ได้เห็นข่าวพระปรางวัดอรุณทรุดโทรมไม่รู้เห็นจากไหน อาจจะจากนักท่องเที่ยวหรืออะไรเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ได้สนับสนุนงบประมาณมาหนึ่งล้านเยนหนึ่งล้านเยนก็ประมาณ สามแสน บาท
ครับ
เพื่อบูรณะพระปรางนะฮะซึ่งอาตมาก็แจ้งกลับไปว่างบประมาณจำนวนนี้เนี่ยก็ก็ขอบคุณนะฮะที่ได้ร่วมบริจาคมาบูรณะองค์พระปรางนะครับแต่มันก็ไม่เพียงพอนะฮะก็จะ
อืม
จะจะเกิดจะบูรณะให้มันใหญ่ต่อไปจริงๆเนี่ยต้องใช้เงินมากกว่านี้ซึ่งทางตระกูลโตกุกาวะก็ยินดีที่จะร่วมบริจาคอีกนะฮะ
โอ้โห
โอ้โหนี่นะฮะ
เขาเป็นคนญี่ปุ่นนะเนี่ย
คนญี่ปุ่น
อืม
ดูนะทำเหมือนกับว่าโอ้โหทำเหมือนกับเหยียบหน้ารัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมเลย
อืม ครับ
ทำเหมือนกับกำลังแบบรัฐมนตรีกำลังนั่งอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็คนต่างชาติเห็นข่าวแบบนี้แล้วทนไม่ได้แบบเดินข้ามไหล่ข้ามหัวไปเลยเพื่อเอาเงินไปให้กับวัด
อืมอืม
อืม
เพราะรอไม่ไหวแล้ว
วัดเก่าแก่ของไทยนะฮะ
ใช่ฮะ
อ่ะเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปครับ